ใส่หน้ากากเปิด iPhone ด้วย Apple Watch นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ สำหรับคนที่มี iPhone อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับ ทุกคนก็คงจะยังใส่หน้ากากกันเยอะ แล้วก็ เวลาเปิด iPhone ที่ใช้ Face ไอ ดี เนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาเยอะมากมายนะครับ คุณก็จะต้องมานั่ง unlock นะครับ หรือบางคนอาจจะไปดูคลิปวิธีเปิด iPhone โดยใส่หน้ากากทำยังไง มันก็มีทริคที่สามารถจะหลอก โทรศัพท์แล้วทำได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ Apple Release ซอฟต์แวร์ใหม่มาแล้วนะครับ มันคืออะไรยังไงต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับคุณที่เพิ่งเข้ามานะฮะชม Buddy Creation เป็นครั้งแรกนะครับ ผมชื่อบัสนะครับ หรือว่าเรียกว่า Buddy ก็ได้นะครับ ทำวิดีโอ production อยู่ที่ลอสแองเจลิสนะฮะอเมริกามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับงานวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพ ตัดต่อแสงสีเสียงไม่ว่าจะมือถือหรือว่าจะจากกล้องใหญ่แล้วก็ชอบพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ ก็กด subscribe ติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ ผมมีวิดีโอคลิปมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ เฉพาะเจาะจง สมมติว่าคุณอยากจะเรียน Final Cut Pro คุณอยากจะเรียนตัดต่อบนมือถือนะครับ เข้าไปได้ใน YouTube นะครับ มี playlist นะครับ หาง่ายมากเลยนะครับ เป็น playlist เกี่ยวกับมือถือ เกี่ยวกับ Final Cut Pro เกี่ยวกับตัดต่ออะไรพวกนี้ คุณจะเข้าไปเจาะดูตรงนั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งหาให้มันยุ่งยากนะครับ ก็กด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์แล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาคุยกันว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้นะครับ เราใส่หน้ากากกันเป็นประจำอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็คุณอาจจะเคยเห็นคลิปบ้างแล้วที่คนทำมา ทริคหลอก นะครับ Apple โทรศัพท์มือถือของคุณนะฮะ iPhone เวลาใช้ Face ไอ ดี นะครับ ว่า ใช้ทำยังไงนะฮะอาจจะสแกนสแกนหน้าใหม่ แล้วก็สแกนหน้าปกติ แล้วก็มาใส่หน้ากากหน่อยนึงแล้วก็สแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นเหมือน trick ที่หลอกโทรศัพท์แต่วันนี้นะครับไม่ต้องใช้ trick นั้นแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch นะฮะคือคนที่แบบ ใช้ iPhone แล้วก็ใช้ Apple Watch อยู่ ตอนนี้ Apple Release Software Update มาแล้วนะครับสำหรับ iPhone ถ้าคุณยังไม่ได้อัปเกรดอัปเกรดเลยนะครับ สิบสี่จุดห้า นะครับ สิบสี่จุดห้า นะครับ ก็ง่ายๆนะฮะอัปเกรดก็คุณก็เข้าไปที่ Setting นะครับ พอเข้าไปที่ Setting แล้วนะครับ คุณก็เข้าไปที่เลือกที่ General นะครับ พอไปที่ General คุณจะเห็น Software Update นะครับ นะฮะพอเข้าไปที่ Software Update คุณก็จะเห็นเลยว่าถ้าคุณเลือก Automatic Update ไว้มันก็จะเตือนคุณมาเรื่อยๆนะครับแล้วคุณก็ ถ้ายังไม่ได้อัปเดตคุณกดอัปเดตเลยนะครับ มาให้มันเป็น สิบสี่จุดห้า นะครับ ซอฟซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์มือถือคุณก็จะอัปเดตนะครับทันณปัจจุบันนี้นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วนะครับ คุณก็อัปเดตซอฟต์แวร์ของ อ่า Apple Watch คุณด้วยนะครับ ถ้าคุณที่ใส่ Apple Watch อยู่นะครับ ก็ make sure ว่า Apple Watch ของคุณอัปเดตนะครับ วิธีอัปเดตอ่า Apple Watch ก็ง่ายๆนะครับ คุณก็เข้าไปที่ อ่าแอปอัพ คุณเข้าไปที่แอปของ Apple Watch นะครับในในมือถือของคุณนะครับ พอเข้าไปที่แอปของ Watch ในมือถือของคุณแล้วนะครับ คุณก็ไปดูที่ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ พอคุณกดเข้าไปก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับอัปเดตบน iPhone นะครับ แต่คุณอัปเดต Apple Watch ที่ที่โทรศัพท์ของคุณนะครับ ที่ iPhone ของคุณนะครับ ในแอปนั้น พออัปเดตเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เท่ากับว่าตอนนี้คุณก็เกือบจะพร้อมที่จะ unlock โทรศัพท์ของคุณเวลาคุณใส่หน้ากากนะครับ ด้วยด้วย Apple Watch ได้แบบง่ายง่ายง่ายมากเลยนะครับทำยังไงใช่ไหมครับ พอ make sure ว่าโปรแกรมของคุณอัปเดตหมดแล้วนะครับ คุณกลับมาที่ setting อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอคุณเข้าไปใน setting แล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ไปเลือกที่ Face ไอ ดี นะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีแอปที่เขียนว่า Face ไอ ดี กับ Pass อ่า Passcode อยู่นะครับ พอคุณคลิกเข้าไปในแอปนี้นะครับ เขาก็จะให้คุณใส่อ่า passcode ของคุณก็คือโค้ดที่คุณใส่ล็อกโทรศัพท์คุณนั่นเองนะครับ พอเข้าพอคุณ unlock เข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็เห็นว่า โทรศัพท์ของคุณปกติถ้าคุณใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ย iPhone ของคุณก็จะจะ unlock ด้วย Face ไอ ดี คุณก็น่าจะเซตตั้งแต่ตอนที่คุณซื้อมาใช่ไหมครับ ก็ไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คราวนี้คุณก็ลองเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างคุณจะเห็นว่านะครับ มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาถ้าคุณสังเกตนะครับ อย่างผมเนี่ยมันจะเขียนว่าณัฐวุฒิ Apple Watch นะครับ นะครับ แล้วก็คุณแค่คลิกตัวนี้นะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ มันมันก็จะสามารถนะครับ unlock นะครับ โทรศัพท์ มือถือของคุณจาก Apple Watch ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นนะครับ ต้องเข้าใจกันว่าเวลาคุณจะ unlock เนี่ย คุณจะต้องใส่ Apple Watch แล้วก็ใส่ passcode และ Apple Watch เหมือนคุณใส่อยู่ปกติเรียบร้อยนะครับ พอคุณใส่แล้วเนี่ย ถ้าคุณใส่หน้ากาก ถ้าคุณใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหมครับ เวลาคุณจะเปิด iPhone เนี่ยปกติแล้วมันก็จะ มันมันคุณก็ต้องมานั่งใส่ passcode นะครับ แต่ตอนนี้พอคุณใส่หน้ากากแล้วเนี่ย พอคุณใส่ Apple Watch แล้วนะครับ พอคุณเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นมาเนี่ยครับ Apple Watch มันจะมันจะมันจะ auto นะครับ unlock โทรศัพท์มือถือของคุณให้คุณเลยนะครับ มันก็จะ auto unlock ให้เลยนะครับ พอคลิกมาปุ๊บ ง่ายเลย แล้วมันก็จะโชว์ที่ Apple Watch นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่านะครับมีคนที่อยู่ใกล้ๆ คุณจะหยิบโทรศัพท์คุณไป unlock เนี่ยครับ Apple Watch ของคุณก็จะเตือน นะครับ ว่า คุณกำลัง unlock โทรศัพท์คุณคุณ คุณก็สามารถจะกดล็อกโทรศัพท์ของคุณได้ที่ Apple Watch เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มันก็คือเป็นซอฟต์แวร์ ใหม่ของ อัปเดตใหม่ของ Apple นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็อัปเดตเลยใน iPhone แล้วก็ที่ Apple Watch ด้วยสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch อยู่ แล้วคราวนี้เวลาใส่หน้ากากปุ๊บ ถ้าใส่นาฬิกาอยู่ก็ unlock ง่ายเลย แค่แค่สไลด์เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะติ้ง unlock ให้คุณเสร็จเลย คุณก็จะเข้ามาทำงานได้เลย ไม่ต้องมาสแกน Face ไอ ดี ละนะครับ ก็ดีไหมครับ Apple เขาก็เขาก็พยายามทำซอฟต์แวร์อะไรให้มันอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันก็ก็สะดวกขึ้นถ้าใครที่ใช้ Apple Watch เป็นประจำอย่างอย่างผมใช้ใช้อยู่เป็นประจำอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะคอยมันก็จะคอยเตือนนะครับอ้าววันนี้นั่งนานไปแล้ว อย่าลืมอย่าลืมลุกยืนบ้างขึ้นบ้างนะครับ หรือว่าเออวันลองหายใจยาวๆดูมั่งนะพักเบรกนิดนึงแล้วก็สูดหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแอปคอยเตือนนะฮะใครที่ยังไม่ใช้ Apple Watch นะครับ ผมทำคลิป วิดีโอไว้ตัวหนึ่งนะครับ มีตอนหนึ่งถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ Apple Apple Watch เนี่ยว่ามันดียังไงทำไมต้องทำไมต้องมีทำไมน่าใช้นะครับ ก็ลองเข้าไปชมกันได้นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่ามันน่าใช้ อ่าไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันมันโอ้โหมันดูแจ๋วมันดูทันสมัยหรือว่ามันอะไรแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่าอ่ามันมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวด้วย โดยเฉพาะถ้าคุณที่มีประสบการณ์ว่าในครอบครัวของคุณเนี่ย มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ blood oxygen หรือว่าตรวจหัวใจหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีมา ถ้าคุณใช้ Apple อยู่แล้วนะครับนาฬิกาตัวอื่นก็มีนะครับ ไม่ใช่มีแค่ Apple นะครับ ตัวอื่นมันก็มีแล้วมันก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณที่ใช้ Apple อยู่เป็นประจำใช้ iMac ใช้ iPhone อะไรเงี้ยผมว่าแนะนำว่าใช้ Apple Watch มันก็จะสะดวกขึ้น เพราะทุกอย่างมันก็จะลิงก์อยู่ใน system เดียวกันหมดนะครับแล้วแล้วมันก็จะง่ายขึ้นการทำงานไลฟ์สไตล์ของคุณมันก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ คอยเช็คเรื่องสุขภาพของคุณนะครับ บางทีอาจจะอยู่คนเดียวทำงานไม่มีใครมานั่งเตือนนะครับว่าเอ่อวันนี้ลุกเดินยืนออกกำลังน้อยไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์อัปเดตใหม่นะครับของ Apple นะครับอ่าใครยังไม่อัปเดตไปอัปเดตกันซะ แล้วก็ถ้าคุณมี Apple Watch อยู่มันก็ง่ายขึ้นเวลาคุณใส่หน้ากากก็ไม่ต้องมานั่งกด passcode แล้วนะครับผมอ่าส่วนใครที่ชอบอ่า trick ทำง่ายๆนะฮะก็แบบหลอก Apple สแกน Face ไอ ดี ใหม่ สแกนหน้าปกติไปนิดนึงแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาใส่หน้ากากสแกนอะไรพวกนี้คุณคงเคยเห็นคนทำคลิป พวกนี้เยอะแล้วอะไรเงี้ยจะใช้สูตรนั้นก็ได้นะฮะถ้าคุณถ้าคุณชอบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทิ้งไว้ด้วยนะฮะถ้าดูมาถึงตอนนี้คิดว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ